การประกวดการแต่งกายย้อนยุคเป็นต้น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานประเวณีปีใหม่เมือง
ที่ทางเทศบาลตำบลแม่ยาวได้จัดให้มีการ ฟื้นฟูอนุรักษ์ ประเวณีปีใหม่เมือง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คำว่าประเวณีปีใหม่เมืองนั้นเป็นเรื่องที่ ต้องเรียกได้ว่ามันเป็นเป็นตาม คันลองตามฮีตตามรอย ของโบราณกาล
ฟันบ่ห้าเลย
ไม่มีบ้านไหนเมืองไหน ที่เล่นสงกรานต์น่ารักเท่ากับคนทางล้านนาเรา ผมยืนยันได้ว่าย้ายไปรับราชการ สิบปีสิบห้าปีหลังที่มาถึงเนี่ยมันมักจะมี คุณภาพของ การเป็นโลกไร้พรมแดน นะครับก็คือวัฒนธรรมทางด้านตะวันตกเข้ามากล่อมมาปนมาเจือ ทำให้ความเข้มข้นของประเวณี ปีใหม่เมืองนั้นค่อนข้างจะ มีความสำคัญที่เป็นเมืองเมืองจริงๆเต็มเต็มเข้มข้นนั้นลดน้อยลงไป นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ถ้าไม่มีองค์กรถึงวันที่สิบเจ็ดนี่เป็นช่วงรักษาความปลอดภัยทางถนนนะครับนักท่องเที่ยวก็เข้ามาที่จังหวัดเชียงรายเราเยอะรถราก็เริ่มติด สำหรับการรดน้ำดำหัวของเมืองเชียงรายเราจริงๆนะครับ ก็จะตรงกับวันที่สิบแปดนะครับเวลาประมาณบ่ายโมงตรง สิบสามนาฬิกาเนี่ยก็พร้อมกันที่ห้าแยกพ่อขุนปีนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็กำหนดให้ มีการนำชนเผ่านะครับนับพันคนนะครับไปอยู่ที่บริเวณห้าแยกพ่อขุนเพราะฉะนั้นตำบลแม่ยาวก็มีชนเผ่าก็ต้องนำชนเผ่าไปร่วมตำบลห้วยชมพูตำบลดอยฮางนะครับไปร่วมกันที่ไหนมีชนเผ่าก็จะไปร่วมกันและถามว่าคนเมืองไปด้วยได้ไหมได้นะครับไม่ได้แยกไม่ได้แบ่งนะครับแต่ต้องการให้สีสันตรงนี้เกิดขึ้นกับจังหวัดเชียงรายว่าเรามีชนเผ่าเยอะมากมายมีทั้งกะเหรี่ยงมีทั้ง เมี่ยนนะครับมีทั้งลีซอมีทั้งมูเซอร์นะครับมากมายไก่กองนะครับเอาไปรวมกันอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นสีสันของเมืองเชียงรายของเรานะครับบ่ายโมงตรงก็เมือง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของเทศบาลตำบลแม่ยาวณบัดนี้ครับ
ครับลำดับต่อไปจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับเรียนเชิญท่านนายกเทศ
มาเต็มที่แล้วนะครับ นางงามที่อายุสี่สิบปีขึ้นไป
หนึ่งสอง
เปิ้นบอกว่าแต่ละหมู่บ้านนี่สุ่มนะเจ้ามีที่เด็ดนะเจ้า
ครับบางหมู่บ้านนี่ไปถามตึ้มบอกติ๊กว่าไผเป็นไผนะครับ
เจ้าและในส่วนของความสามารถพิเศษเขากำหนดไว้เลยว่า
ต้องห้องเพลง
ย้อนยุค
ย้อนยุคต่ออันนะครับ
จะแล้วเจ้าเดี๋ยวขอทบทวนเกณฑ์การตัดสินหน่อยนะเจ้าในส่วนของการตัดสินนะเจ้า
ครับ
เกณฑ์การคะแนนเขามีอยู่สี่เกณฑ์ด้วยกันนะเจ้า ข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเนี่ยเขาฮือตีสามสิบ
มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับเนาะ ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยังมี กับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้เว ที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมในน้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอ
ขอให้ได้ลาลาลา เอาผู้เฒ่า คนนี้ไป เก็บเอาไว้พิจารณา อย่าหาว่าเฒ่า บ่เจียมใจ เอ็นดูไว้สักคนเถิดนา อย่างน้อยค่าเทอมค่าหอ ยุคใหม่ สีสันแดนอีสานได้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบเจอ กระนกปิงต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุราอยากดอกเมียงบ้าดอกสลัน จบจบ เนียงสนอมเสน่ห์เจ้าหอมชวนให้หัวใจใฝ่ฝัน ข้าป้ายวันขอพ่อสุริยาวรมัน ขอเนียงเจ้านั้น สรองวันพร้อมสักคน อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุรายอยากบอกแน่นว่าบองสลาม ขอบคุณนะครับหนูเชื่อ
ค่ะ
รูปร่างเอววง
เจ้า
นะครับ เพราะท่าเดินของนางงามที่มันจะเป็นสง่าผ่าเผยนะครับ นี่ท่านพ่อกำนันเดชจิงมาดานะครับพ่อกำนันตำบลแม่ยาวในฐานะ ป่อบ้านห้วยไทรขาวป่อตำบลแม่ยาว ส่งเข้าประกวด
อัน นางงามหมู่ที่สามนะเจ้าเจ้าจึง จื่อแต่นางนิดปัญญาบุญนะเจ้า จื่อเล่นน้องพร
อ่า
<laughs> เอออุ้ยพรก็ได้ <laughs> แม่พรนี่เนาะ ก็
ปัจจุบันอายุเท่าใดเจ้า
อายุอายุสี่สิบหกเลยเจ้า
ครับก็ขอทราบสัดส่วนครับ
อยู่สิบหก
เอว
สัดส่วน
เอ่อจำจำได้ครับ
สัดส่วนนี่
ส่วนสูงน้ำหนักอกสะโพกแอวอย่าเจ้า
ข้างบน
โอ้โห
ส่วนสูงนี่ ร้อย ร้อย ร้อยหกสิบเจ้าร้อยหกสิบ
ท่านแรกครับจากห้วยไทรขาวครับ
เนาะเป็นทันแรกตื่นเวทีไปหน่อยนะเจ้า เจ้าเดี๋ยวไปภาคก่อนนะเจ้าเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ช่วยปานางงามลงเวทีตัวนะเจ้าเดี๋ยวเปิดจะปอกกระแดกนะเจ้า
ครับ ฮะเพลงดับเลยอ๋อ
เพลงดับ
เอาเอานางงามดักไปก่อน <laughs> โอ้โหสวยแต่ละท่านนะครับ นางงามแต่ละท่านรู้สึกว่าอย่างคัดอันนี้ท่านประหลวงบ้านคือท่านประหลวงสุเทพเทพวินถา นะครับประหลวงไม่เก่า หลังเลือกได้เป็นไม่แต่เป็นประหลวงเก่าแล้วเข้ามาเป็นสมัยที่สองนะครับ เชิญนางงามแนะนำตัวนะครับ
อันนี้เป็นจากตัวแทนบ้านฮิมก๊กนะเจ้า
ฮัลโหล เจ้าน้องพร บ้านหิมกกเจ้า จือต้าจืออัมพรคำพิละโมทิซีเจ้า
เจ้าปัจจุบันอายุเท่าใดเจ้า
อายุ อายุสี่สิบห้าเจ้า สูงร้อย หกสิบห้าเจ้า หน้าอกสามสิบหก เอวสาว สาวเก้าเจ้า สะโพกสามสิบหกเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับ ขอเสียงตบมือครับนางงามท่านที่สองครับจากทีมกบกับหมู่ที่สี่ส่งเข้าประกวดครับท่านประหลวงสุเทพครับขอเสียงตบมือนะครับต้อนรับนางงามท่านที่สามครับพออู้พิษอู้ถูกละ พระคนงามตึงได้เลยอู้กัก
อันนี้บ้านป่าอ้อหมู่ที่ห้าส่งเข้าประกวดนะเจ้า วันนี้มาด้วยชุดสีส้มนะเจ้า
สีสดใสครับ
ไม้สาวจากปออ้อหมู่ห้านะเจ้า <laughs> ข้าเจ้านะเจ้าชื่อนางสุพรรณบุญตันค่ะ ส่วนสูงก็ร้อยห้าสิบเอ่อร้อยห้าสิบหกค่ะ น้ำหนักห้าสิบสามนะเจ้า ส่วนซัดก็คือสามสิบหกเซาเก้าแล้วก็สามสิบหกเจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับจากป้าอ้อหมู่ที่ห้าครับปหลวงดำ
ปาอ้อ จ้ะ
เสียงปรบมือกำลังใจกองเชียร์นางงามเจ้า
นักใจเต็นคณะกรรมการนั่นนะวันนี้เอาเปิดมาตุกให้เหมาะ กินข้าวบะไข่ล้ำอ่ะเบิดเลย <laughs> ปวดหัวกับการตัดสิน
เจ้าตอนนี้คณะกรรมการก็เล้งพอนะเจ้าว่าไอ้นางงามจากที่ไหนนะเจ้าจะ เข้าตากรรมการ
สวัสดีเจ้า เจ้าจื่อใจรักวรรณประการเจ้า มาจากบ้านหมู่หกตำบลแม่ยาวเจ้า สัตปยา
เจ้าขอขอแนะนำในส่วนสูงอายุหน่อยเจ้า
อ๋อแนะแนะนำอายุ ส่วนสูงครับ
อายุห้าสิบสามเจ้า สูงร้อยห้าสิบห้า
อ่าอย่างอย่างคุณหนิงจะต้องแนะนำ
สัดส่วนละเจ้า
อ๋อครับ
สัดส่วน สามสิบสอง เอวสามสิบสองตะโพกสามสิบหกเจ้า
เจ้าเจ้าขอเชิญพักเลยเจ้า
อ่า ครับนี่จากสันปยางหมู่ที่หกนะครับท่านประหลวงประพันธ์ยาวิชัยส่งเข้าประกวดครับ
โชว์เดิน เจ้า ส่งเข้าประกวดเจ้าเจ้าต่อไปท่านต่อไปนะเจ้ามาจากบ้านทรายมูลหมู่ที่แปด
อ้ายนะครับ ท่านประหลวงอภิรักษ์อินตะวังครับการต้องส่งเข้าประกวดครับ
เจ้าวันนี้มาด้วยชุดสีเหลืองนะเจ้าสดใสนะเจ้า
นางงามแต่ละท่านนี่หุ่นดีๆทั้งนั้นนะครับขนาดอายุขนาดนี้แล้วนะครับเป็นสาวจะขนาดไหนคุณหญิง หาเพลงจบก่อนครับ เชิญแนะนำตัวเลยนะครับ
เจ้า เรียนเอ่อ ท่านนายก เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเจ้า ท่านนายกเทศเอ่อเทศบาลตำบลแม่ยาวเจ้า ร่วมกับท่านปลัด รวมไปถึงก่อกำนันเจ้า แล้วก็ท่านนายอำเภอ รวมไปถึงผู้นำภายในตำบลแม่ยาวเทศบาลเอ่อเทศบาลตำบลแม่ยาวทุกๆท่าน รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่อยู่ในงานนี้เจ้า รวมไปถึง ส่วนราชการทุกๆส่วนสูงร้อยหกสิบเจ้า หน้าอกสามสิบสี่เอว ยี่สิบสี่สะโพกสามสิบสี่
เจ้าปัจจุบันอายุต่อใดเจ้า
สี่สิบแปดเจ้า
โอ้ครับขอเสียงตบมือครับจากกลางโต้งครับท่านประหลวงอภิรักษ์อินตะวังหมู่เจ็ด
เจ้า ส่งเข้าประกวดนะเจ้าเจ้าท่านต่อไปนะเจ้าเป็นหมู่ที่แปดบ้านสายหมูนะเจ้าสีส้มสดใสนะเจ้า
ครับ ปะ ท่านต่อไปครับ วันนี้นางงามจะต้องแต่งตัวย้อนยุคเข้ากับประเวณีปีใหม่เมืองนะครับ
เจ้า
หมู่สิบเจ็ดยังมาส่งแม่ครูพิสมัยนี่ <laughs> เอาอยู่พุ่น ครับเชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื่อนางกนกพิชชัยยาโตนะเจ้า แล้วก็ขอเรียนท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านนายกเทศมนเอ่อเทศมนเอ่ออะไร <laughs> นายก เอ่อเทศบาลตำบลแม่ยาวนะเจ้า แล้วก็ข้าเจ้า นี่ก็มาเป็นตัวแทนของหมู่แปดเจ้า บ้านไซมูลเจ้า ส่งเข้าประกวดเจ้า ส่วนสัตว์ก็สามสิบหก ยี่สิบเก้า สามสิบแปดเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้าขอเชิญ เจอเลยนะเจ้า เจ้าผ่านไปแล้วนะเจ้าต่อ
อันนี้ท่านผู้หลวงศรีทนคายคำครับ ตรงหลวงหมู่ที่เก้าส่งเข้าประกวดนะครับ
เจ้า
นี่ตำแหน่งนี้อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
เจ้า
สวัสดีเจ้าท่านนายอำเภอท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ในตำบลแม่ยาวนะเจ้าข้าเจ้าเกสรกันท่าคำแหงเจ้า มาจากหมู่เก้าตุงหลวงเจ้า น้ำหนัก ห้าสิบแปดเจ้า สูงร้อยห้าสิบเจ็ด อ่าส่วนสัดสามสิบแปดสาวเก้า สามสี่สิบเจ้า
ครับ จากหมู่เก้าตรงหลวงนะครับท่าน
เจ้าใส่เจ้า
สวัสดีเจ้า เจ้ามาจากหมู่สิบสี่เจ้า แล้วก็ อายุตอนนี้สี่สิบ ชื่อเล่นชื่อแววเจ้า แล้วก็ สัดส่วน สามสิบหกสามแปดสามสิบหกเจ้า หมู่สิบสี่
ครับ
เจ้า
ส่งเข้าประกวดเจ้า
ครับหมู่สิบสี่ศิริราชครับส่งเข้าประกวดนะครับ
เจ้า เจ้า
รู้สึกกองเชียร์จะเริ่มอ่อยแล้วมัน นางงามนี่ไปก่อนมีถ่วงท่าเปิดเหมือนกันถ้าเพลงมาออกจะเดินเหมือนออกเหมือนกันนะ <laughs> นี่ตาลุกครับหมู่สิบหกกับท่านประหลวงจำรูนกำแพงคำตาลุกส่งเข้าประกวด
ส่งเข้าประกวดนะเจ้า ประหลวงยิ้มว่ะ
อียังแควนหน่อยนะประหลวงน้องมันมีใส่ขางแล้วท่านนายกขึ้น
วันนี้เสื้อส้มจนกันเนาะประหลวงเนาะ
เมื่อกี้นี่ช่างภาพจนกันนะ <laughs> ห้องกันเต้าวันนี้ช่างภาพเยอะนะครับ เขามีการบันทึกวิดีโอไว้เพื่อจะแจกจ่ายให้ทุกหมู่บ้านนะครับ
สวัสดีเจ้า ท่านนายอำเภอและก็ท่านนายกและคณะกรรมการทุกท่านเจ้า เจ้านางจินดาปัญญาบุญ มาจากบ้านตะลุกหมู่สิบหกเจ้า
เดี๋ยวฟังไปแต่แม่พิษกติกามาได้แนะนำสัดส่วนอายุ
น้ำหนักห้า น้ำหนักห้าสิบเจ็ดกิโลเจ้า สูงร้อยหกสิบห้า สัดส่วนสามสิบหกสามแปดสามสิบเก้าเจ้า ขอบคุณ
เจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณผู้ประกวดหมายเลขสิบหกนะเจ้า
ครับ ตาตาลุกนะครับท่านประหลวงจำรูนกำแพงคำนะครับส่งเข้าประกวด
เจ้าท่านต่อไปนะเจ้าเป็นท่านสุดท้าย
นี่คนสุดท้ายนะครับที่เข้าประกวดในวันนี้นะครับโครงผำพัฒนาท่านประหลวงธงชัยภูแสนทรัพย์ครับโครงผำพัฒนาส่งเข้าประกวดครับ
เจ้าประหลวงธงชัย เจ้าขอเชิญเดินเลยเจ้าเดินโชว์ตัวกรรมการรอบหนึ่งเจ้า
เจ้า เจ้าจื่อนางตามณีวันเจ้า หมู่สิบแปด
ขอแนะนำอายุสัดส่วนและก็ส่วนสูงเลยเจ้า
อายุห้าสิบแปดปีเจ้า สัดส่วน สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบสองแล้วก็สามสิบหกเจ้า
แม่ยังหมดเกือบเต่ากันยังหมด
ส่วนสูง ส่วนสูงร้อยห้าสิบเจ้า
ครับจากโป่งผาพัฒนาหมู่ที่สิบแปดครับนี่
จ้าแล้วก็เดินไปแล้วก็เข้าจุดตีเดิมนะเจ้าเนาะแล้วก็ลงเวทีก็ได้เนาะ
ครับ ครับขอเสียงเพลงครับเผื่อนางงามจะได้รับรางวัล
เจ้า เอาพวงมาลัยเซตเดินลงเวทีเลยนะเจ้าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รอห้าบด้วยนะเจ้าดูแลในเรื่องของการห้าบพวงมาลัยนางงามเดี๋ยวนางงามจะไปคล้องสะดุดนะเจ้า
ครับห้ามดึงคอนางงามนะครับเดี๋ยวนางงามจะคอเคล็ดนะครับ เชิญครับตอนนี้หมู่สามครับเดินวนโชว์ตัวหนึ่งรอบก่อนจะมารับพวงมาลัย
เจ้าขอเสียงเพลงไปเจ้า
หมู่สามนี่ บ้านบ้านรักบ้าน จะได้เดินโชว์แหมรอบเปิดรับพวงมาลัยนะครับ
เจ้าตอนนี้ผู้เข้าประกวดบ้านหมู่ที่สามนะเจ้าบ้านห้วยทรายขาวคุณนิดปัญญาบุญนะเจ้าสัดส่วนสามสิบสามเก้าสามสิบสูงร้อยห้าสิบหนักสี่สิบเก้าอายุปัจจุบันสี่สิบหกปีนะเจ้าเดินโชว์ตัว เจ้าต่อไปผู้ประกวดท่านที่สองนะเจ้าคุณอำพรคำพิราบ้านริมกกหมู่ที่สี่นะเจ้า ปัจจุบันอายุสี่สิบห้าปีนะเจ้าสัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบแปด
ครับนางงามท่านต่อไปครับจากหมู่ที่
หมู่ที่หกนะเจ้าบ้าน
หัวใจกับแม่ยิงเนี่ยนะครับใครจะตำล้ำเลยกันนะครับ
อ่าลีลา
บ้านแน่บ้านแน่บ้านแน่ตำบลแม่ยาวเขานี่อาจจะมีแบบ ประมาณว่าโผไม้นะครับเกิดขึ้นทางด้านของปอจายนะครับปอบ้านเปิดอาจจะต่ำล้ำกว่านะครับนี่เดี๋ยวเขาก็มาร้องพอแฮมสักกำนะครับเดี๋ยวเขาจะหู้ผลกันละนะครับ
จ้ะเดี๋ยวนี้
ในฝนเทียมนะครับเปิดจะเงียบหายไปละนะครับตอนนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอฝนเทียมสักห้านะครับหาใหญ่ๆนะครับรู้สึกทางด้านของบางท่านบางคนก็จะฮอดนะครับ
ผู้ชมตั้งหน้าเป็นกันนะ
จะฮับไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทฮับจากทางด้านของเทศบาลตำบลแม่ยาวของเรานะครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับหรือห้องวันที่สองเนี่ยนะครับเขาก็จะได้อยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ ส่วนในส่วนของที่สามนะครับจะได้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นเงิน เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวช่วงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงกำเดี๋ยวเพลงกำเดี๋ยว
เดี๋ยวช่วงนี้พิทัน กำลังหาเพลงอยู่นะครับเดี๋ยวเรากลับ